คอนเทนต์วิ่งเข้าหา ไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่ง คันแข้ว <laughs> มันใส่ให้เว้าได้เด้อ อันครูผู้แต่งหน้า โพสต์ว่าจั่งซี้ พี่น้องจ๋า แอบใจหายอะ ทุกอย่างที่สร้างมา อุปกรณ์โชว์ ชุดเครื่องประดับทุกอย่าง เสียใจจัง คิดถึงความทรงจำดีๆ เหมือนใจจะสลายเลย เพราะทุกอย่างที่ทำมาผมและทีมงานทุกคนทำด้วยใจและภาคภูมิใจ โทษไผล่ะคะ เธอสิโทษไผละหญิง และคิดเบิ่งผู้เขาสร้างเฮือนสร้างซานสร้างความมั่นคงมา เขาหวังว่าเขาสิครองคู่อยู่กันกับนายเธอน่ะ เขาแฮ่งสิบ่เสียใจคักติ ณ วันนั้นย้อนกลับไปเบิ่งดูเขานั่งฮ้องไห้อยู่นั่น <laughs> อันโพสต์โอเคแหละ โอ้ ลง calm down เลยา calm down มันก็ธรรมดาล่ะ เจ้าโพสต์เสียใจ เจ้ารู้สึกใจหาย โอเค เข้าใจได้ เออ บ่ว่ากันเด้อ ข้อย calm down แล้วเด้อ แต่คิดย้อนดูดีๆ จ้า ไผมันสิเสียใจหลายกว่ากัน ผู้ใดมันลงทุนหลายกว่ากันค่ะ เขาลงทุนทั้งใจ ทั้งทรัพย์สินและเงินทอง ลงทุนเบิดหัวใจก็ว่าได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเจ้าว่าเขาบ่ปวดร้าวติ เฮ้ย <laughs> เว้ามาละ <laughs> ว่าสิบ่ปล่อยคนอันนี้มื้อนี้ <laughs> ไป ขอยา หายาดมกันเด้อ คราวหนึ่งเด้อ